ปืนใน site ฟัน4 วิ
Destroyed.
โดน
เฮียมากกู6 นัด
มึงรู้ได้ไง
เสร็จแล้ว
พอเดี๋ยวพูดไง
แต่มันมีตั้งไงตัว ไงตัว
มึงเอา
เหมือนกันหมดแล้ว
โอ้ไว้
มึงเอา
เหมือนกันหมดแล้ว
โอ้ไว้ก่อนเลย
มีวัวด้วยดูดิ
ไว้ก่อนเลย
มีวัวด้วยดูดิ
Come on then.
อะไร
มีวัว
Come on then.
อะไร
มีวัวด้วย
อูตา อูตาบี
สวยสวยสวย
ไม่บินมีนะ
ไกลเข้าไปจุ่มสมองไกลเข้าไปจุ่มสมองกูจุ่มสมองกูแล้วแฟนเอาไปไกลเข้าไปจุ่มสมองกูจุ่มสมองกูแล้วแฟนเอาไป
เอ้าหอแล้วไอ้เหี้ยหอ120ดูดแล้วหอแล้วไอ้เหี้ยหอ120ดูดแล้ว
โอ้ย โอ้ย
Spike planted. Spike planted.
ตัวท้ายหอ ตัวท้ายหอ
Weapon here.
โคตรยุคแรกโคตรยุคแรก
เออเฮีย
นี่ของจริงเลยถือมีดยุคแรก
โอ้โห
อ้าวเข้ามาแล้วเหรอ
เออเฮีย
นี่ของจริงเลยถือมีดยุคแรก
โอ้โห
อ้าวเข้ามาแล้วเหรอนึกว่าฟังในเกมใช่ไหมเนี่ย
จริงเลยถือมีดยุคแรก
โอ้โห
อ้าวเข้ามาแล้วเหรอนึกว่าฟังในเกมใช่ไหมเนี่ย
จริงเลยถือมีดยุคแรก
โอ้โห
อ้าวเข้ามาแล้วเหรอนึกว่าฟังในเกมใช่ไหมเนี่ย
ใครรวยปะอะไรไปเท่าไหร่
นี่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 ตายแน่นอน
ใครรวยปะอะไรไปเท่าไหร่
นี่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 ตายแน่นอนปืนแบบยิงคนไม่ตายปืนแบบยิงคนไม่ตาย
Placing sentry.
ตาย
Placing sentry.
มีเสียงเอเหรอมีเสียงเอเหรอ
เอกับมิดอะ เอกับมิดอะ มันก็เหลืออยู่ มันก็เหลืออยู่
ตรงนั้นมันเดินชิดขอบมาโดน อ๋อเออเนาะตรงนั้นมันเดินชิดขอบมาโดน อ๋อเออเนาะ ไม่เดี๋ยวควันมิดเออเนาะ ไม่เดี๋ยวควันมิด เก็บไปเฉย
ปืนมันไม่มีเว้ยตอนเนี้ย
ไม่เดี๋ยวควันมิด เก็บไปเฉย
ปืนมันไม่มีเว้ยตอนเนี้ย
เก็บไปเฉย
ปืนมันไม่มีเว้ยตอนเนี้ย
ลูกแดก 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 ลูกแดก
ก็ระเบิด
กดอาร์
ก็ระเบิด
กดอาร์ไปแล้ว
ล็อกออกควันเลยล็อกควันเลยล็อกควันเลย
เฮ้ยยิงไม่โดนจริงปืนเฮียนี่
สิบวิ
โอ้120ไอ้เหี้ยแว่น
เฮ้ย
โอ้โห
รอดได้ไงเนี่ย
ปืนเท่ปืนเท่
เอา ไม่เอา
ปืนยิงคนไม่ตายเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ได้
อะไรวะ
Alarm bot out.
บีบีตาบีตาบี
อะไรก็ได้เหรอ
ควันกู
โอ้โห80พอ80
Fear.
โอ้ย
Like I never.
Enemy remaining.
ลองลองลอง
ไม่ไม่
เชี่ยจะไปยิงหอไอ้เชี่ยนั่นก็ไม่
No Radianite for you, wee man. Again.
อะไรนะกูตายไอ้เหี้ย
มันก็ไปยิงมันอะมันอยู่ในควันมันก็แฝงไป
ยากตัวยิงตัวฟรี
ดิให้บูชายัน
เออมึงอย่าเบ็ดดี
แล้วเปิดเตะงานเล่นเอคอย
มาเข้าอาร์ต
ตาครบตาครบ
โดนโดน
Bring them down.
โดนมีดบิด
Spike planted.
โอ้ย
เดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตีให้กัน
เฮ้ย
อะไร
หลังตัวหลังตัว
ไอ้ยังไงเฮียจวบจวบเลย
I can't play. Need a drop.
เล่นมีดบ้างดิ
Turret out.
ขอไอ้นี่มา
ตอนอะไรนะ
อะไรก็ได้
บีบีบีน่าจะบี
Drop.
โอ้โห
Refreshing.
โอ้ย
กูออฟอะดิอ๋อ
ออฟอยู่หรอฮอเจ็ดเฮ้ยเดี๋ยว
B.
ขวาซ้ายขวา
Last player. Spike planted. Team A.
อ๋อคิดว่าสโมองมัน
I'm in the shed.
เจ้าเอาปืนแล้วอ่ะพวก
Out.
ใช่ไหม
Alarm bot out.
จริงลูกกระเทยเหี้ย
โอ้โหก็ไอ้
ฮอฮอหมักก็
โดนสตี
ไม่ใช่ไม่
Stand.
มันยิงแบบ What the hell?
ไม่ทัน
โอ้ย
อุ้ย
เว้ย
The spike
พวกตรงนี้น่าเดินว่ะน่าเดินไปเลยเหี้ยแม่ง
ครึ่งใช่ไหมแล้วสู้แล้วค่อยมากู้ใหม่กัน
อันตีไงในการอันตี